เป็นเวลากว่า 33 ปีแล้วค่ะที่วัดพระบาทน้ำพุเป็นสถานที่ในการรักษาพักฟื้นให้กับผู้ป่วยเอดส์นะคะแล้วก็ยกระดับเป็นสถานชีวาภิบาลค่ะหมายความว่าทำหน้าที่มีบทบาทในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายผู้ป่วยติดเตียงรวมทั้งผู้สูงอายุนะคะเฉพาะผู้ป่วยเอดส์เนี่ยค่ะวัดมีค่าดูแลมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เดือนละประมาณ1ล้านกว่าบาท ทีนี้ลองคลี่มาดูเส้นทางการเงินนะคะที่พอจะมีข้อมูลเปิดเผยออกมาเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุมาจาก3ช่องทางหลักๆด้วยกันนะคะคุณผู้ชมตามรูป 1. มาจากกิจนิมนต์ของหลวงพ่ออลงกตซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัด เวลาหลวงพ่อไปทำกิจนิมนต์หรือว่ารับกิจนิมนต์นอกวัดเนี่ยค่ะแน่นอนนะคะก็จะมีเจ้าภาพมาถวายปัจจัยถวายซองทำบุญใช่ไหมคะรวมถึงก็จะมีประชาชนคนที่มีจิตศรัทธาเนี่ยเขาทำบุญกับหลวงพ่อโดยตรงด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ ไปบ่อยไหมครับ
ก็ไปบ่อยค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะเห็นรายละเอียดเลยว่าบ่อยแค่ไหนนะคะที่2ค่ะช่องทางเงินบริจาคช่องที่2ก็คือมีคนไปทำบุญที่วัด ก็บริจาคเข้าวัดไปแบบ walk in เลยคุณเจษฎาก็คงจะเคยไปแบบนั้นนะคะช่องทางที่3อันนี้คุณผู้ชมน่าจะคุ้นมากที่สุดก็คือโอนเงินเข้าบัญชีวัด
ครับ
ทีนี้บัญชีของวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยค่ะมีทั้งหมด8บัญชีด้วยกันนะคะทุกบัญชีมีชื่อบัญชีวัดพระบาทน้ำพุกำกับ ทุกบัญชีแต่ว่าจะระบุวัตถุประสงค์ในรายละเอียดห้อยท้ายชื่อบัญชีเนี่ยแตกต่างกันนะคะอย่างเช่นศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ
ครับ
ผู้พิการและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงวัดพระบาทน้ำพุ
ครับ
รวมไปถึงถวายสังฆทานวัดพระบาทน้ำพุซึ่งจริงๆแล้วที่ประชุมมหาเถรสมาคมก็มีมติให้ทางวัดเนี่ยปรับปรุงบัญชีนะคะโดยจะต้องมีแค่ชื่อวัดเท่านั้นซึ่งขณะนี้วัดพระบาทน้ำพุยังอยู่ระหว่างการปรับปรุงในบางบัญชีค่ะ
8 บัญชีเนาะหนูใช่ไหม8 บัญชีครับ ครับ8 บัญชีที่ เราใช้เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็จุดสังเกตง่ายที่สุดเลยก็คือชื่อวัดเท่านั้นครับ ถ้าเราจะบริจาคให้วัดใช้ชื่อวัดเท่านั้น
แต่ยกเว้นคำหน้าก็อาจจะต่างกันเช่นสังฆทานสำหรับวัดพระพุทธบาท
ใช่ก็คือถ้ามีคำนำหน้าหรือว่าคำตามหลัง วัดเนี่ยมันจะเป็นบัญชีเฉพาะกิจ กับกิจกรรมนั้นๆนะครับจะ ใช้ไปใช้จ่ายในกิจกรรมนั้นๆ
ทีนี้เราลองมากางตัวเลขรายรับรายจ่ายของวัดพระบาทน้ำพุครับท่านผู้ชม แถวบนเนี่ยเป็นรายรับรายจ่าย9 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วมาจนถึงเดือนมิถุนายนปีนี้นะครับรวม9 เดือนด้วยกันรายรับ9 เดือนอยู่ที่103 ล้านบาทครับรายจ่ายมากกว่า79 ล้านบาทแล้วก็มียอดเงินคงเหลือมากกว่า23 ล้านบาทนะครับจะมากจะน้อยเนี่ยเราคงบอกไม่ได้ครับแต่เป็นตัวเลขที่ทดเอาไว้ให้ท่านผู้ชมลองตรวจสอบดูนะครับถ้ามาดูเฉพาะค่าใช้จ่ายของวัดพระบาทน้ำพุเฉพาะนะฮะเดือนเดียวเดือนกรกฎาคมปี
ค่ะ
2568 ก็คือเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มีรายจ่าย 3,580,942 บาท อันนี้เป็นรายจ่ายของวัดพระบาทน้ำพุครับ ผมเชื่อว่าพอกางตัวเลขแบบนี้เนี่ยทุกคนน่าจะมีคำตอบในใจไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่าเยอะ บางคนก็อาจจะบอกว่าเหมาะสมกับภารกิจของวัด หรืออย่างรายจ่าย ก็คงจะมีคำถามมากพอสมควรว่า 3 ล้านกว่าบาทต่อเดือนเนี่ยใช้จ่ายอะไรบ้าง
เมื่อสักครู่นี้ที่ดิฉันจั่วหัวไปที่บอกว่าช่องทางหนึ่งที่เป็นที่มาของเงินบริจาคเนี่ยค่ะมาผ่านทางกิจนิมนต์ของหลวงพ่ออลงกตคุณเจษฎาก็ยังถามว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยท่านไปทำกิจนิมนต์นอกวัดบ่อยไหมก็ลองดูตัวอย่างนะคะ
โอ้
ตารางรับกิจนิมนต์นอกวัดตลอดเดือนสิงหาคม ละเอียดยิบเลยค่ะไล่มาเราลองยกตัวอย่างสักประมาณ3สัปดาห์ที่เหลือของเดือนสิงหาคมนะคะท่านก็รับกิจนิมนต์เอาไว้แทบทุกวันเหมือนกันวันที่
ครับ
28 สิงหาคมมี 5 งาน 29 สิงหาคมมี 3 งานนะคะลองดูค่ะนะคะไล่ลงมาแบบนี้ดิฉันยกตัวอย่างตรงกลางก็ได้
ครับ ครับ
นะคะวันที่ 16 สิงหาคม ก็ไปหลายที่เหมือนกันตลอด 1 วันนะคะในแต่ละวันเนี่ยค่ะก็อาจจะไปทั้งกรุงเทพปริมณฑลไปต่างจังหวัด ยกตัวอย่างวันที่ 16 สิงหาคมรับกิจนิมนต์ตั้งแต่ 7 โมงเช้าแล้วก็ไปหลายที่เลยนะคะอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะจนถึงเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง ทีนี้มีกิจกรรมทุกๆวันศุกร์จะมีกิจกรรมที่เรียกว่าธรรมะข้างถนนค่ะคุณผู้ชมหรือว่าบางสัปดาห์เนี่ยก็อาจจะจัดกิจกรรมนี้ในวันพุธด้วยเช่นเดียวกัน กิจกรรมธรรมะข้างถนนเนี่ยนะคะลักษณะก็คือหลวงพ่ออาจจะไปตั้งโต๊ะแล้วก็แสดงธรรมนอกสถานที่ ก็จะมีชาวบ้านเข้ามาทำบุญตามศรัทธาค่ะซึ่งส่วนใหญ่จะจัดกิจกรรมกันกลางแจ้งบริเวณใกล้กับห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อหรือว่าในหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ส่วนบรรยากาศในวัดล่าสุดค่ะก็ค่อนข้างเงียบเหงาสำหรับวันนี้มีผู้คนบางตามีเพียงผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ประจำสำนักงานแต่ว่าจำนวนไม่มากนักค่ะส่วนพระลูกวัดก็ทราบว่ามี4รูปแต่ว่าทั้งหมดอาพาธค่ะ